สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ทั้งที่เป็นคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่หมอก็กลับมาตรวจเช็คดูดวงชะตาอีกครั้งนะคะ เพราะว่าแม่หมอห่างว่างเว้นไปเป็นเวลาสองเดือน คือเดือนพฤษเมษากับพฤษภาคม ที่แม่หมอห่างไปสองเดือนนั้นก็เนื่องจากว่า แม่หมอนี้ไม่สบายแม่หมอเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างหนักมากๆเลย ป่วยชนิดต้องให้เลือดให้น้ำเกลือ พอหายสางนี้ ก็กลับมาเป็นโควิดอีก พอหายจากโควิดก็มาผ่าตา ต้อกระจกข้างซ้ายนี่อีก แล้วตอนนี้ตาข้างนี้ก็เริ่มจะดีแล้วล่ะ แล้วก็อันสุดท้ายอีก แม่หมอก็มาสะดุดล้มทั้งตัวเจ็บไปทั้งตัวอีก ดังนั้นแม่หมอก็เลยไม่ได้ มาตรวจเช็คดวงชะตาสองช่วงเดือนคือเมษากับพฤษภานะคะ ทีนี้พอมาสู่เดือนมิถุนาช่วงนี้แม่หมอเริ่มมีอาการดีขึ้นแล้วล่ะนะคะ ดังนั้นแม่หมอคิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยนะคะ ท่าน เอฟ ซี ท่านใดที่มากดแล้วก็เมื่อไม่เห็นคลิปก็จากไปก็ขอให้ท่านนี้กลับมากด Subscribe ใหม่อีกครั้งนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเคเมื่อเข้าใจแล้วในการตรวจเช็คดวงชะตาในครั้งนี้แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับ ท่านที่เกิด เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ คือเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นะคะ แต่ในคลิปนี้แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์จะตรวจเช็คดวงชะตาช่วงวันที่ สิบ มิถุนาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะจำไว้ด้วยนะคะ สิบเอ็ด วัน คนที่เกิดวันจันทร์ดูตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบ นะคะ และในการตรวจครั้งนี้ก็เช่นเดิมนะคะ แม่หมอก็จะ อิง ตรวจ โชคชะตาจากไพ่ทาโรตนี้แล้วก็ไพ่ เลอนมองนี้นะคะ แม่หมอจะไม่ตรวจ ไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาดวงดาวอันใดนะคะ ขอให้เข้าใจตามนี้นะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจดีแล้วเรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่า ท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบ มิถุนายนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้เรามาดูช่วงดวงชะตาท่านนี้มันโดดเด่นเรื่องอะไรใน สิบเอ็ด วันนี้ สิ่งที่โดดเด่นนั่นก็คือ ช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบ นี้ ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ว่า จะได้จับจ่ายใช้สอยเงินเยอะเลย มันเป็นช่วงที่ท่านจะต้องได้จับจ่ายใช้สอยได้ซื้อนั่นซื้อนี่ ทำนั่นทำนี่ปรับปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันเป็นเหตุที่จำเป็นที่เราจะต้องจ่ายเงิน หรือบางคนก็ลงทุนจ่ายเงินไปลงทุนอย่างนี้นะคะ บางคนก็ซ่อมแซมบ้าน บางคนก็ จัดบ้านใหม่ หรือบางคนก็ต้องนำเงินไปให้อันนั่นให้อันนี้อะไรอย่างนี้นะคะ คือบางครั้งรายจ่ายมาก บางครั้งจนไม่พอจับจ่ายใช้สอยด้วยซ้ำไปนะคะ มันจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงิน เอ้ย การเรียน การเรียนหรือการงาน ช่วงระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบ นี้ การเรียนและการงานยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ ทีนี้ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นเด่นชัดในช่วงนี้ก็คือ ท่านจะมีเกณฑ์ว่า จะได้เดินทางบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานธุรกิจองค์กรห้างร้านอันใดก็แล้วแต่ หรือท่านทำธุรกิจอันใดก็แล้วแต่นะคะ ช่วงระหว่าง สิบเอ็ด วันนี้ วันที่ สิบถึงยี่สิบ มีเกณฑ์ว่าได้เดินทางชีพจรลงเท้านะคะ ได้ไปนั่นได้ไปนี่ อ่า ไปเกี่ยวกับด้านการงาน ไปเกี่ยวกับ อ่า สารพัดอย่างแล้วมีเหตุจำเป็นจะต้องไปนั่น มีเหตุจำเป็นจะต้องไปนี่ และการไปของท่านในครั้งนี้ มันเป็นสิ่งที่นำพามาสู่ท่านในแห่งความเป็นโชคเป็นลาภนะคะ บางท่านที่ยังไม่ได้งานที่ตกงานอยู่ หากแม้นว่าท่านเดินทางในช่วงระหว่างที่แม่หมอบอกนี้ ท่านก็จะได้งานได้การทำนะคะ หรือท่านจะมีเกณฑ์ว่าพัฒนาด้านธุรกิจการงานของท่านในรูปแบบใดก็ตาม หรือขยับขยายการงานก็ตาม ในช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบ นี้ สามารถกระทำได้เลยนะคะ ทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะ จะขยับสาขาก็โอเคก็ไปได้ดี จะนำสินค้าหรือจะนำไอเดียมาพัฒนาบริษัทองค์กรห้างร้าน ก็อยู่ในเกณฑ์ดี คือมันเป็นช่วงที่ท่านไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งๆได้ มันต้องดิ้นรน ดิ้นรนกอบโกยเอา อ่า กอบโกยเอาสิ่งที่เป็นโชคเป็นลาภเข้ามา เพราะเป็น เป็นช่วงจังหวะดีโอกาสดีในทีทองของท่านในช่วงนี้นะคะ โอเค ด้านการงานไปได้ดีนะคะ ต่อไปมาดูด้านแห่งการเงินนะคะ จริงๆแล้วด้านการเงินตัวของท่านนี้ ตัวของท่านในช่วงระหว่าง สิบเอ็ด วันนี้ ยังมีโชคลาภแห่งการเงิน ยังคล่องตัวในการหาเงินหาทอง การเงินยังสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่านอยู่ได้บ่อยๆ อยู่ได้เรื่อยๆอยู่ แต่ถ้าว่าช่วงนี้ เงินมันสะพัดเข้ามาดีก็ตาม แต่มันสะพัดเข้ามา มันก็สะพัดออกไป สะพัดมาสะพัดออกไป สิ่งหนึ่งที่แม่หมอแนะนำก็คือช่วงนี้ ให้พยายามเก็บออม เก็บออมเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า มันมีรายจ่ายเยอะเลยบางครั้งรายจ่ายนั้นแทบจะไม่พอใช้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีโชคลาภการเงินสะพัดเข้ามาทุกช่องทางก็ตาม แต่ถ้าว่ามันมีรายจ่ายนี่แหละ บางคนก็อาจจะไม่ได้มีเงินเก็บเงินฝากเงินออมก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ safe safe ไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องแห่งความรักนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ในช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบ เดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายนนี้ ด้านแห่งความรักถือว่าโอเค อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอบอุ่นดีมากๆ ทีนี้แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่งความรักสำหรับคนโสด สองความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาพูดถึงคนโสดก่อนนะคะ คนโสดที่ขึ้นคานทองอยู่ <laughs> อยู่บนคานทอง รีบลงมาได้แล้วนะคะ เพราะช่วงนี้ตัวท่านนี้โอเคดูดีเนื้อหอมนะคะ ผู้ชายก็หล่อเหลา ผู้หญิงก็สวยสดงดงามมีเสน่หาแพรวพราวไปทั้ง ตัวด้วยด้วยแหละนะคะ ลงมาเลยช่วงนี้จะมีคนมารักมาชอบมาขายขนมจีบให้ท่านเยอะแยะไปเลย คนไหนที่ยังไม่มีแฟนไม่มีผัวก็จะ มีข่าวนี้แหละ จะมีคนเอาความรักรักจริงหวังแต่งมาสู่ตัวท่านนะคะ บางคนอาจจะมี ได้แฟนเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างศาสนาก็ได้นะคะ ช่วงนี้ และความรักที่เขานำมามอบให้ท่านในช่วงนี้จะเป็นความรักที่ ดีและมั่นคงไม่หลอกลวงนะคะ รักจริงหวังแต่งนะคะ ก็เป็นช่วงที่ท่านนี้ ได้สดชื่นดีนะคะสำหรับคนโสด ต่อไปเรามาพูดถึงคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ก็คือคนที่แต่งงานไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนไม่จดทะเบียนก็ตาม ช่วงระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบ ยี่สิบ วันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบ นี้ ในเดือนนี้ ด้านแห่งความรักความผูกสัมพันธ์นี้สดชื่นแจ่มใสดีมากเลยนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่เข้าอกเข้าใจกัน อ่าเนื้อหอมซึ่งกันและกันเลยนะคะอกเข้าใจกันดีนะคะ เอออหอหกกันไปนะคะผัวว่าอย่างไรเมียก็ว่าตามผัวหาบเมียคอน เข้าอกเข้าใจ มีความสุขซึ่งกันและกันดีมากๆเลยนะคะไม่มีอุปสรรคอันใดที่จะมากีดกั้นขวางกั้นท่านได้เลยในในด้านแห่งความรักนะคะ โอเคสรุปแล้วด้านความรักทั้งคนโสดคนมีคู่ดีนะคะจะได้ประสบความสำเร็จและสมหวังช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบ มิถุนายนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดู เรื่องเคราะห์นะคะ งานดีเงินก็โอเคอยู่ เรื่องเคราะห์ ท่านที่เกิดวันจันทร์ สิ่งหนึ่งที่ให้ระมัดระวังนั้นก็คือ เรื่องคำพูดคำจาด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งคำพูดคำจาของท่านนี้ มันอาจจะไม่ไปถูกอกถูกใจกับใครบางคน บางคนเวลาเราพูดจากันดีๆอยู่พูดกันดีๆอยู่เกิดเป็นอารมณ์หัวเสียใส่กันหุนหันพลันแล่นใส่กันทะเลาะกันอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบมิถุนายนนี้ให้ระวังคำพูดให้มากๆด้วยนะคะ มันจะมีเกณฑ์ว่าจะมีคนเขม่นตัวท่าน มีคนไม่ชอบขี้หน้าท่าน หรือพูดจาอะไรอาจจะไม่เข้าหูใครสักคนอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนถ้าไม่มีการเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้น ก็จะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย โรคที่เป็นอยู่ก็อาจจะป่วยที่ที่ป่วยเรื้อรังมาอยู่ก่อนหน้านี้ มันก็ยังป่วยเรื้อรังอยู่ยังยักรักษาไม่หายขาดนะคะมันยังทรงตัวมันยังเป็นๆให้หายเป็นๆให้หายอยู่นะคะ หรือบางคนก็ให้ระวังสิ่งหนึ่งคือ บางคนอาจจะไปเชื่อถือในเรื่องไสยศาสตร์เรื่องจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นแม่หมอขอแนะนำว่าช่วงระหว่างนี้ ท่านท่านให้ตั้งสติไว้ให้มั่นๆคิดถึงหลักวิทยาศาสตร์เข้าไว้นะคะ อย่าได้ไปพึ่งลุ่มหลงทางไสยศาสตร์ทางจิตวิญญาณให้มากเพราะมันจะทำให้ตัวท่านนี้ ไม่มีสติและทำให้ท่านนี้ลุ่มหลงกลายเป็น กลายเป็นคนที่ ไม่มีเสถียรภาพอะไรประมาณนี้นะคะ ให้ระวังด้วยนะคะ ทีนี้ กล่าวโดยสรุปแล้วตัวท่านนี้ สิ่งหนึ่งที่ดีก็คือ ท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงระหว่างวันที่ยี่สิบวันที่สิบถึงยี่สิบมิถุนายนนี้ สิ่งหนึ่งที่ดีคือเงินนะคะการเงินสะพัดเข้ามาดีมากๆเลยนะคะ แต่มันก็มีข้อเสียสะพัดมามันก็สะพัดออกไปให้เซฟเซฟให้ออมๆไว้ด้วยนะคะ และสิ่งหนึ่งที่ที่ดีที่สองก็คือ ในด้านแห่งความรัก ทั้งคนโสดที่ยังไม่มีแฟนก็จะมีแฟนคราวนี้แหละนะคะ ถ้าท่านที่รักใคร่ชอบพอกันมาเนิ่นนานแล้ว มาถึงจังหวะที่จะสามารถลงเอยกันได้ก็ไม่มีอุปสรรคปัญหาอันใดนะคะ สำหรับครอบครัว ก็รักใคร่อบอุ่นกลมเกลียวกันดี หรือครอบครัวใดแต่งงานกันมาเนิ่นนานยังไม่มีลูกมีเต้า ปรารถนาอยากจะตั้งครรภ์อยากจะมีลูกมีเต้า ดังนั้นในช่วงนี้ช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ท่านมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้นะคะ หรือท่านตั้งครรภ์แล้วจะมีเกณฑ์ว่าจะได้คลอดลูกคลอดบุตรอะไร บุตรของท่านที่อยู่ในครรภ์นั้นก็แข็งแรงดีนะคะ โอเคสำหรับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกห้า นี้ ถือว่าดวงท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะ ขอให้หมั่นทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลให้มากๆ อุทิศส่วนบุญ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ดวงของท่านมันตกนิดหนึ่งตรงที่ว่ามันอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรมันติดตามมาทำให้ท่านนี้อาจจะมีความลุ่มหลงมัวเมาในด้านจิตวิญญาณพลังงานบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ และขอเชิญชวน เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามากด Subscribe แล้วไม่เห็นคลิปวิดีโอแล้วก็ออกไป หวนกลับมาใหม่อีกครั้งนะคะ ตอนนี้แม่หมอหายป่วยดีแล้วหมดทุกสิ่งทุกอย่างหมดเคราะห์ดีแล้ว กลับเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วมากด Subscribe อีกครั้งแล้วมาเป็น เอฟ ซี ประจำ แล้วแม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยทั้งคนไทย และคนต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอขอบคุณเป็นอย่างมาก ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะคะ พบกันอีกครั้งในเดือนนี้แหละ เดือนมิถุนาคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด แม่หมอจะมาตรวจเช็คดวงชะตาคนเกิดทั้งเจ็ดวันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่าลืมนะคะ คอยติดตามด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย Thank you so much.